สวัสดีครับผมครูจอนครับกรุงเทพกลับบ้านครับ มาเจองัวตัวแรกครับงัวแม่เข้า ตัวนี้ก็เก็บยี่สิบปี หักแพงครับบ่ขายทิ้งครับเก็บไว้ให้ตายนี่ ครับแม่เข้า สถานีสถานะสถานีคนว่า เอาเล่าดีกว่าเนาะแนว วลินพันกันเนาะเอาเล่า สถานะตัวนี้คือทอง ทับซาโลเล่ไว้แม่เข้า คำคุณครับออกปีต่อปี คำคุณอ่ามาเบิ่งทายาท ทายาทของเขาลูกหลานเขา อ่าตัวที่สองอันนี้ก็คือตัว แม่กระต่าย แม่กระต่ายตัวนี้ก็สถานะทองคือกัน แม่กระต่ายนี่เป็นลูกของ แม่ขาว ครับลูกแม่ขาวทอง นั่นแหละออกเมษาพฤษภา เตรียมทากินน่องยาวๆเลยโควิดสิบเก้าครับตอนนี้ มาดูตัวที่สาม มีหลายซื้อพวกตัวที่สาม ผู้หนึ่งกับว่าจืน จังหนึ่งกับว่านมใหญ่ แต่ย่านางมีหลาย นมใหญ่กับตอนกอมีทองนมกอสีใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่จน บ่หวาดบ่ไหว สถานะตัวนี้กับทองคือกัน ลูกตัวนี้นี่สิเป็นลูกของชมพู่นะแม่ อ่าอันนี้เป็นแม่ของชมพู่เป็นลูกของชมพู่ก็เป็น
เป็นลูกของอีแม่หลานอีแม่
เอ่อเป็นหลานของอีแม่ขาว นะครับสถานะตัวนี้ทองคือกัน ทองทับซาโลเล่ไว้ แต่อีกระตะกระต่ายบางหันนี่กระต่ายตัวนี้ทับซีไว้ นี่ลูกของเขานี่ ลูกของเขาซื้อสงกรานต์ สิบเจ็ดเมษาครบ หนึ่งขวบ ซื้อเค้กมาเป่าอยู่หน้าอยู่ นี่สงกรานต์นี่สงกรานต์ อ่ะตัวที่ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ตัวที่ห้าบุตรดิน สถานะทองมันมีพอยังหาพอบ่ได้แต่ดูลักษณะทองหัวทอง หัวทองซื้อบุตรดิน เป็นลูกของชมเป็นลูกของลูกชมพู่อีกเทียหนึ่ง หัวหัวหัวอยู่นี่ มันพัฒนามาโดน ทับหลอดทับตัวแน่ อันนี้นี่ทับหลอด ตัวนี้ทับหลอดมา ตัวที่ เป็นอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวที่ห้า อันนี้ตัวที่ หก
ลูกอีนมใหญ่
อันนี้ลูกของอีนมใหญ่ซื้ออิสุกิเพน แม่มันซื้อสุกิอันนี้ก็เลยเป็นสุกิเพนหัวโหนกหัวล่างแต่กำเนิด มีเขาน้อยๆนางอ้วนโจนมา ได้ลูกลงตัวนี่ลูกเขา ลูกตัวที่เจ็ด ซื้อโบนัส ออกหามกราตอนนี้ได้สิบห้าเดือนแล้วโบนัส ยี่สิบเดือนจังสีทับแต่ตัวนี้นี่
เอา
แต่ สุกี้เพน
ไปเฮ็ดลูกเฮ็ดหยัง
ทับซีไว้ไว้
มันคันแขว
ครับรอกินหน่องงัวยาวๆหาแม่ มีสองแม่เป็นแม่บอก ทำนี่แหละครับ สวัสดีครับผม ครับหนึ่งสองสาม สวัสดีครับมาพบกับเปียด ฟาร์มครับ วันนี้ก็โปรโมทด้วยคุณนายครับเอา
อาหารเสริม
เอาอาหารเสริมครับไม่ได้เฮ็ดหรอกครับแม่เฮ็ดแล้วก็มาให้
เอาธรรมดาธรรมดาคุณนายคนอยู่ซื่อๆ แล้วเป็นเล็บโคก
เออแล้วเป็นเล็บกบว่าสันว่า
พอเราไป ไปหาเอีย ไปค่ะ ไปหาโซกัส
อ๋อหมดแล้วครับแม่กับลูกคู่นี่เอาเทเท เอา
เอา อย่าพาใจเย็น
โอ้ยว่าเดือเอาซะเนาะคุณนายก็ได้
อย่าเลี้ยงนิ้วโค้งอย่ากัดนะ
เอามาให้เอาน้ำแน่เมื่อละเตี๋ย
แล้ว
เอาเทห้ามเทนี่
แม่สบาย
ฝนตกลิ้นพ่อปล่อยๆครับ ตกไปแห้งเทีย สถานะตอนนี้ท้องทุกตัวครับท้องท้อง นะครับอันนี้ก็ท้อง อันนู้นคุณแม่เสือลาย อันนี้ก็ท้อง
งัวทองเด้อมันเป็นคนเด้อ
เอองัวท้องครับว่าแม่นคน สวัสดีครับ